สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2565 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของอาจารย์ว่านนเรศวร ข้อมูล 2 ตัวบนตรงๆของอาจารย์มีมาให้ทั้งหมด 8 ชุดครับ มี 25 27 28 52 70 72 81 แล้วก็ 82 ทุกท่าน ใครชอบแนวทางของอาจารย์ก็แคปหน้าจอนำไปดึงตัวเด่นกันดูครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดแพนแพนพารวยสูตรบนสูตรที่ 2 เลขในตารางของอาจารย์ด้านบนมี 97 ครับ ข้างล่างมี 15 เลขชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็ตามนั้นครับทุกท่าน จับ ชุด 2 ตัวได้ 4 ชุดครับ มี 75 71 97 แล้วก็ 57 ชุด 3 ตัวได้ 2 ชุดครับ มี 597 กับ 517 ทุกท่าน ตามนี้ครับแอดแพนแพนพารวย สูตรบนสูตรที่ 2 ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของอาจารย์พิมลคนคอนถม อาจารย์ให้แนวทาง บนวิ่ง 7 ครับ เลขชุด 2 ตัวบนก็มี 2 7 4 7 9 7 แล้วก็ 57 ล่างวิ่ง 7 ครับ ข้อมูล 2 ตัวล่างของอาจารย์มี 2 7 9 7 แล้วก็ 47 จัดไปครับอาจารย์พิมล ต่อมาครับ 2 ตัวล่างแนวทางของแอดกรม วันที่อยู่ตรงนี้ครับ แคปหน้าจอนำไปดึงตัวเด่นกันดูทุกท่าน ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดกรม ใบนี้เป็นแนวทางท้ายรางวัลที่ 1 อาจารย์มีชุด 3 ตัวมาให้ 2 ชุด งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ผิดไปตัวเดียวครับ แต่ถ้าตัดเล่นก็จะ เข้าเป็นคู่โต๊ดนะครับ ชุดแรกอาจารย์ให้มา 501 ถ้าตัดเล่นก็มี 01 ครับ ชุดที่ 2 502 ถ้าตัดเล่นก็มี 02 นะครับ ที่เข้าเป็นคู่โต๊ดคุณผู้ชม งวดเก่าประมาณนี้ งวดใหม่คือใบนี้ครับ ชุด 3 ตัวของอาจารย์ มี 725 กับ 357 ทุกท่าน 725 กับ 357 อย่าลืมตัดเล่น 2 ตัวนะครับ เผื่อจะมาเป็นคู่โต๊ดเหมือนงวดที่ผ่านมาเนาะ ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของแอดแทนอาจารย์ก็จะมีเลขวิ่งบนล่างไม่2ตัว พร้อมกับเลขชุดครับสถิติทุกท่านสถิติ เลขวิ่งของอาจารย์4งวดหลังสุดนี่เข้าทุกงวดครับ แต่ว่าเลขชุดของอาจารย์2งวดหลังสุดนี้ หลุดไปเข้าคู่โต๊ดนะครับทุกท่าน ก็คืองวดที่ออก642ของอาจารย์มี62 64นะครับ งวดล่าสุดทุกท่านของอาจารย์มี20ตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ ใครชอบสถิติก็ไปได้เรียงกันดูได้คุณผู้ชมไม่งงเนาะ งวดใหม่ของอาจารย์คือใบนี้ครับ1 มิย65อาจารย์ให้วิ่งบนล่าง0กับ3ครับ0กับ3ถ้า0มาก็มี01 03 05แล้วก็07ถ้า3มาครับก็มี34 35 36แล้วก็37ทุกท่าน แคปหน้าจอนำไปพิจารณากันดูนะครับเลขวิ่ง4งวดหลังสุดเข้าส่วนเลขชุด หลุดไปเข้าคู่โต๊ด2งวดนะครับ ประมาณนี้คุณผู้ชมแนวทางของแอดแทน ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของแอดหมี 1/6/65 อาจารย์บอกว่าวิ่งรูด9เน้นๆเลขชุด2ตัวของอาจารย์ก็มี93 94 96 99 34 36 46 3ชุดที่อาจารย์บอกว่าเน้นๆก็คือ94 96แล้วก็46คุณผู้ชม มาดูข้อมูลชุด3ตัวของอาจารย์กันบ้างครับ ชุดเน้นของอาจารย์ก็มีอยู่ชุดเดียวทุกท่าน496ตรงนี้ครับ496ใครชอบนอกเหนือจากนั้นก็ลองนำไปพิจารณาดูครับ อาจารย์มีกันไหมชุดหนึ่งคุณผู้ชมชุด2ตัว95ครับ95งวดที่ผ่านมาของแอดหมี ถ้าจำไม่ผิดหลุดไปนะครับ งวดใหม่ก็ใบนี้เลย ต่อมาครับแอดรัชนกมีโชคสรุปล่างรัฐบาลไทยอาจารย์สรุปมาให้4ชุดด้วยกันครับ มี15 16 25แล้วก็26ทุกท่าน วันที่อยู่ตรงนี้ แนวทางของแอดรัชนกมีโชค ต่อมาครับสรุปเลขก่อนหวยออกนะครับแนวทางของแอดมิด ชุด2ตัวบนของอาจารย์มี 80 81 87 89 97 แล้วก็ 91 ทุกท่าน 80 81 87 89 97 91 3ตัวตรงโต๊ดของอาจารย์มีอยู่4ชุดครับมี 187 287 787 แล้วก็ 781 ครับ ตามนี้ครับแนวทางของแอดมิดสรุปเลขก่อนหวยออก ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดแมวแมวครับ1665 เลขชุด2ตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางมี 25 26 27 52 62 แล้วก็ 72 ครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ครับให้ด้วยใจ ผมลงให้งวดแรกก็เข้าอยู่นะครับของอาจารย์มี 06 ทุกท่าน อาจารย์มีแนวทางชุด2ตัวบนล่างมาให้ทั้งหมดก็ 9 ชุดนะครับ งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้ว 1/6/65 เลขชุดของอาจารย์ตามที่เห็นเลยครับ แคปหน้าจอชุดนี้พร้อมกับสถิติไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมได้ครับ ชุด2ตัวของอาจารย์มี 36 46 56 37 47 57 38 48 58 ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ให้ด้วยใจ ต่อมาครับใครรอแนวทางของดอกบัวสีชมพูมาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าตัวระวังนะครับก็คือ 12 หวยออก012 นะครับก็ผ่านเนาะ ผมก็ลงให้ครับลงให้มา2งวดแล้วเนาะคุณผู้ชม งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดครับทุกท่าน แคปหน้าจอไปไล่เรียงดูได้นะครับขออนุญาตขยาย วันที่ชัดเจนนะครับ 1/6/65 เลขชุด3ตัวก็มี 462 461 472 471 2ตัวก็มี 62 61 72 แล้วก็ 71 อาจารย์บอกว่าระวัง 468 ทุกท่าน 468 ตัวกัน 03 จัดไปครับดอกบัวสีชมพู แคปหน้าจอทุกท่าน ต่อมาครับล่างชุดเต็มแอดนานา งวดที่ผ่านมาของอาจารย์หลุดไปนะครับทุกท่าน ก็คือใบฝั่งทางซ้ายมือครับ 16/5/65 งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวามือคุณผู้ชมตัวเลขเหมือนกันครับ แต่ว่าต่างกันตรงที่ดับขาดล่าง งวดใหม่อาจารย์ให้ดับ 6 งวดเก่าอาจารย์ให้ดับ 9 ทุกท่านต่างกันตรงนี้ วันที่อยู่ด้านล่างครับ จัดไปครับล่างชุดเต็มของแอดนานา ใบเต็มก็จะประมาณนี้ ต่อมาครับเลขปลดหนี้ผมได้มา2ใบทุกท่าน เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 65 เหมือนกันครับ ชุด 3 ตัวครับใบแรกทุกท่าน ได้ 794 กับ 795 2 ตัวล่าง 70 74 แล้วก็ 75 ใบฝั่งทางขวามือครับ ชุด 3 ตัว 307 308 2 ตัวล่าง 36 37 แล้วก็ 38 ชอบใบไหนชอบตัวไหนก็แคปหน้าจอกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดนี้ครับ 2 ตัวบนตรงๆ 1 มิยอ 65 เลขชุด 2 ตัวก็ 36 37 56 แล้วก็ 57 ทุกท่านแบ่งปันฟรีๆ ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลชุดนี้ครับ ภาพปริศนาใบแดงทุกท่าน ภาพปริศนาใบแดง เลขชุด ก็คือใบนี้ครับ ขออนุญาตขยายชุดนี้ก่อนเนาะผู้ชม จัดไปครับชุดนี้ อีกชุดหนึ่งก็จะอยู่ด้านล่างตามนั้นเลยครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ